ดี๋ยววันนี้เสนาหอยจะเล่นให้ดู ดูทุกคนดูนะครับ
เดี๋ยวนิกกี้จะให้โจทย์
เอาละครับ ให้ครับ
มีโจทย์ให้นะครับ
ครับผม
17บวก
เดี๋ยวมีโจทย์แล้วมีพยานไหม ไม่เล่นเดี๋ยวเรายืนตรงนั้น นิกกี้พี่เองหอย เองแหมอยากจะเปิดแมสเลย หมูมันเดินเข้ามาอย่างกับแทงกู
พร้อมนะครับ
เอาครับ
17บวก29
17บวก29นะครับ
หอยเร็วๆหอย
9
เท่าไหร่
36
36 36
โอ้ย
ผิด
46 46หายไปไหน10วะ
ไม่ให้รู้ว่าแบบนี้ไม่ถูกนะเขาจะโชว์
นี่เล่นเป็นตัวอย่างอย่างนี้ไม่ถูกนะ จะให้เป่ายิงฉุบหัวหน้าทีมเป่ายิงฉุบใครเล่นก่อน
ได้ ยังยิงยาวเป่ายิงฉุบโอเค
โอเค
ผมเล่นก่อนครับ
ได้โอเคถ้าอย่างนั้นเชิญเรียงตามลำดับครับ
เฮ้ยจริงๆควรจะให้เขาเล่นให้ดูก่อนเนาะ
อะไรนะฮะ
ควรให้เขาเล่นให้ดูก่อน
ไม่ได้แล้วชนะเล่นเลยฮะ
ยังไม่ทันได้เริ่มเกมเลยมีแววแล้วนะมีแววแล้วนะ
มิเชลงานแรกของเราสู้ๆ
อ๋อโอเคโอเค
เรามีเวลาให้2 นาทีไม่มีโอกาสผ่านนะฮะ
ครับ
คุณต้องเอาลงแก้วแล้วก็บวกให้ถูกแต่ทำพร้อมกันก็ได้หรือจะทำทีละอย่างก็ได้แต่ให้ครบทั้งสองอย่าง
ได้ครับได้ครับคุณหอย
โจทย์หาย
ผิดด้านนะสิ
โอเค2 นาทีครับเริ่มที่คุณนิกกี้ครับถ้าพร้อมแล้ว
ระวังพี่นิกกี้ดีๆมันจะดู
เริ่มครับ9บวก5ลบ7บวก2
9
นี่
9
ถูก
9 9 9 9 9
โอเค ไปครับ ยัง4บวก2ลบ1บวก8ครับ
4บวก2 ลบ
ลบ 1บวก 8
1 บวก8เดี๋ยวแป๊บนึงนะ4บวก2เป็น6ลบ1เหลือ5แล้วก็บวกอะไรนะ
บวก8
บวก8 8 8เป็น13
13ถูกฮะเอาแค่ลงแก้วเอาแค่ลงแก้วเอาแค่ลงแก้ว
เชียวเบาๆค่ะ
มิเชลลงแก้วมิเชลแค่ลงแก้ว มิเชลลงแก้ว
มิเชลเบาๆค่ะ
มิเชล มิเชลลงแก้ว มิเชลลงแก้วโอเค ต่อไปครับ น้ำตาลนะฮะ6บวก2ลบ5บวก9ครับ6บวก2ลบ5บวก9ครับ12ถูกต้องฮะ ไปฮะ12ถูกนะฮะ
ค่อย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 
ต่อไปครับ18ลบ7บวก4บวก11ครับ
26
26ถูกฮะ
26
26ถูกฮะไป เก่งมาก5บวก12ลบ8บวก13ครับ
9บวก13เป็นเท่าไหร่20 20 22
ถูกฮะ เก่งมาก
มิเชลมิเชลค่อยๆ
เร็วเร็ว
มิเชล
เร็ว
ค่อย
เร็ว
มิเชล
เร็วมิเชล
เชล Hurry up มิเชล come on
Come on Come on ยัง
มิเชล
5 4 4ต่อนะฮะ2 1หมดเวลาครับ
โอเคห้าลูกใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
เก่งเก่งเครียดนะ
ใช้ได้ไหม5 ลูก
หนูยังไม่ได้เลย